นี่พี่เวลากำลังมาถ่าย แฟชั่นนะคะ ถ่ายรูปโปรไฟล์สวยๆ
โอเค อ๋อ
บรรยากาศดีมากสวยมากๆค่ะนี่คือบ้านปูนนะคะ รีวิวอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็สวยหรูดูดีนะคะ บรรยากาศดีมากบ้านปูนการ์เด้นนะคะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ สวยงามมาก เป็นพัด ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ มีที่พัก นะคะ อาหารเครื่องดื่ม
เนี่ยอีก เราอยู่ที่ประมาณสามเก้า อีก ลองสองอยู่ โอเค โอเคครับสามสองหนึ่งครั้งเลยนะครับสามสองหนึ่งที สามสองหนึ่ง
ยิ้มด้วยค่ะเวลาต้องยิ้มยิ้มด้วยค่ะ เวลายิ้มค่ะยิ้ม
แต่เราต้องกลับไป อ่าโอเคดี สามสอง ดีสามสอง
ยิ้มค่ะยิ้มหวาน
เออสุดท้ายตรงนี้สุดท้าย
ยิ้มค่ะ ยิ้มให้เห็นฟันด้วยก็ได้นะพี่เวลาฟันสวยอยู่
สามสองยิ้มเห็นไปได้ไหมสามสอง
ยิ้มให้เห็นฟันด้วย
เอ๊ะเริ่มเลย
ยิ้มมองไปมองพี่เขานี่
เย้ขอเอาที่บ้านเลย
ลมพัดกำลังสวย แยกเท้าหน่อยนึงก็ได้เดี๋ยวละลูกแยกเท้าหน่อยนึง มันก็จะดูเก๋ๆเออ มือเท้าสะเอวด้วย
โอเค โอเค
เอาผมไปข้างหลัง
โอเคค้างไว้กันสามสองหนึ่ง
เชิดหลังขึ้นหลังตรงๆนะคะ
สามสองหนึ่ง
ยิ้มค่ะ
เอาไว้นะ
ยิ้มด้วยมองปลายชายตาด้วย ยิ้มค่ะยิ้มหนูต้องยิ้มแบบทำเต็มใจยิ้ม
อ่าสามสอง มาเข้ามานี้ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรา